Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับมีเหรียญเนี่ยที่เป็นเอาคอยนะครับแล้วก็กึ่งกึ่งเอาคอยกึ่งมีมเนี่ยมีการบวกขึ้นมาเหรียญลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหรียญที่ใช้ประโยชน์นะยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมขอประแนกแยกประเภทก่อนเนาะเอาเป็นเจ้าตัวปั๊มนะครับแล้วเจ้าตัวโฟกินะครับแล้วก็ตามไปด้วยนะครับในส่วนตัว เอ็น อี เอ็กซ์ โอ นะครับพวกนี้นะครับถามว่ามันเป็นมีมหรือออกไปเป็นเอาคอยยังไงนะครับคือว่าถึงแม้เขาจะเป็นมีมนะครับแต่เขาใช้ประโยชน์อย่างเช่นปั๊มฟันเนี่ยก็เป็นในส่วนตัวเรารู้จักศักยภาพของเขาอยู่แล้วถูกไหมครับคือปั๊มเหรียญมีมอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็แพลตฟอร์มเขาก็สามารถที่จะสร้างเหรียญนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยน swap อะไรพวกนี้ได้เนาะเหมือน Uniswap PancakeSwap อะไรแบบนี้นะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกเนาะ Floki ก็มี TokenFi นะครับแล้วก็มี Real Asset เนาะมีเกมนะล่าสุดมีหุ่นยนต์ Floki ถูกไหมครับอืมและอันนึงก็คือ Ethena นะครับแล้วก็พวกเนียอะไรพวก S นะครับตัวตัว ซี เอฟ เอ็กซ์ พวกนี้นะครับอ่าพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราสังเกตเห็นมันจะเป็น Make in America เนาะถามว่าทำไมนะครับก็อาจจะมาจากเขานะครับที่โดนัลด์ทรัมป์ได้มีการเซ็นแล้วก็นะครับได้มีการพูดถึงในส่วนของตัวนะกฎหมายแล้วก็พูดถึงในส่วนตัวเหรียญที่จะมาอยู่ในอเมริกาแต่ว่ารายละเอียดมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปตามในข่าวต่อไปแต่สังเกตเห็นนะครับว่าพวกนี้ที่มี utility ดีๆนะครับยังไงยังไงมันก็ต้องบวกขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็น Hyper อะไรพวกนี้ซึ่งตอนนี้ Render นะครับ Ondo นะครับ Hyper นะครับพวกนี้นะที่มันแบบติดติดลบลบลงไปเนี่ยโอเคตอนนี้อาจที่จะยังคงติดลบอยู่แต่ว่านะครับเขาก็มักจะขึ้นมาได้เสมอนะนะครับเวลาที่คนต้องการถามว่าคนต้องการคือช่วงวันไหนคือช่วงเวลาที่เขาต้องการเอาเงินมาลงกับคริปโตเนาะไม่ว่าจะเป็นซื้อแลกเปลี่ยนเดิมพันนะครับ short long หรือแม้แต่กระทั่งนับสัญญาเยอะแยะมากมายเนาะเขาก็ต้องใช้ผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้แล้วก็ซื้อเหรียญเหล่านี้เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมเป็นค่าแก๊สเนาะอาหารนี่ก็ถือว่าเป็นอีก กลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าจับตาแล้วก็หุ้นที่ทางเกี่ยวกับ อี ที เอฟ นะครับพวกตัว Ethereum ETF กับ Bitcoin ETF นะครับตอนนี้มันมีความบวกขึ้นมาตามที่เพื่อนคุณจะได้เห็นจากเมื่อวานเนาะที่ว่ามันกำลังกระเตื้องขึ้นมาถูกไหมครับตอนนี้ก็ยังกระเตื้องขึ้นอยู่นะคือทรงของเขาเนี่ยยังไม่ได้มีความแดงลงไปถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับ อี แซด บี ซี ตัวนี้มันจะมีบวกขึ้นมาถึงหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูตัวอื่นเนี่ยมันมักจะมีเพียงแค่นับศูนย์กว่าๆเนาะพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ขึ้นมาสองหมายความว่าไงครับหมายความว่าตลาดเนี่ยจะมีความมาเขียวขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ร้อนแรงอาจจะเป็นนะครับการเขียวขึ้นมาเพื่อ sideway ข้างหรือนะครับเป็น slope ในสูงตัวเนินเขาขึ้นนะครับแบบว่ายังไม่ได้แบบออกข้างเป็นแบบแนวเส้นตรงแต่ว่าค่อยๆขึ้นอะไรแบบนี้นะอ่าอันนี้ก็ถือต้องมาคอยจับตาดูว่าช่วงจังหวะเวลานี้นะครับเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราควรเก็บหรือเปล่านะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ สิ้นเดือนแล้วถูกไหมครับเงินเดือนออกแล้วก่อนอันนี้อาจจะไม่ได้เก็บถ้ามันมีความแดงเข้ามาอีกก็น่าจะเป็นโอกาสให้ได้เก็บกันเนาะแล้วก็พาแวะไปที่ Luna Classic นะครับเกี่ยวกับในส่วนของตัวนะหนึ่งสองหนึ่งแปดแปดเกี่ยวกับนะครับการโหวตโมดูลนะครับ Market Module สองจุดศูนย์ นะครับที่นำเสนอมาจากทีมของคุณเวกัสเนาะอันนี้นะครับก็ตอนแรกนะครับก็มีคะแนนโหวตคือเริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่านำมาได้ดีครับสำหรับในส่วนตัวการโหวตใช่เนาะแต่ต่อมาครับรู้สึกเหมือนว่านะครับอาจจะมีในส่วนตัวหลายๆคนเข้ามาโหวตซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นไปแล้วถูกไหมครับว่าที่เรานำเสนอข่าวไว้ว่านะครับก่อนนี้ที่มีข้อเสนอนี้ออกมากำลังทำแค่อภิปรายแผนนะครับก็ได้มีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเลยที่ถอนทุนออกจากคุณเวกัสเนาะเลยทำให้เขาเนี่ยจากที่ติดอันดับอยู่นะครับ top top rank ขึ้นไปสิบเนี่ยก็ร่วงลงไปนู่นเลยครับประมาณสักสามสิบกว่าๆอะไรแบบนี้เนาะอ่ะทีนี้ครับก็ถือว่าข้อเสนอนี้ครับมีการโหวตนะครับ yes เพียงแค่นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โหวต no เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคนเนี่ยยังไม่ได้มีความไว้ใจในส่วนตัวตัวนี้มากเพราะว่าอย่างที่บอกเขาว่ามันอันตรายจริงๆนะแล้วถ้าเกิดว่า โดคอนนะเอาไม่อยู่นะครับแต่ก็ไม่คิดว่าใครจะเอาอยู่อันนี้ก็ถือว่าอาจจะมีหลายมุมมองนะครับซึ่งผมก็ว่าการเปิดโมดูลตัวนี้มันดีครับมันดีมากๆเลยแต่นะครับ มันจะต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมและนะครับมั่นใจจริงๆว่ามันสามารถที่จะนะครับกลับขึ้นไปได้แล้วปัญหาทุกอย่างทั้งหมดต้องถูกเคลียร์ก่อนไม่ใช่ว่าตอนนี้เงินทุนไม่มีนะครับแล้วก็เรายังเนี่ยยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แบบคำแนะนำจากพี่ใหญ่เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ใช่ไหมครับก็อันนี้อาจที่จะอันตรายไปหน่อยแต่คิดว่านะถ้าเกิดว่านะพี่ใหญ่เนี่ยเขาจะเอาด้วยจริงๆนะครับเขาก็คงเดี๋ยวจะฝากเงินกลับมาคืนกับเวกัสนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นด้วยต่อให้เราโหวตแค่ไหนนะเพราะว่าเขามีอุปทานเยอะขนาดนั้นเขาก็โหวตอีกครั้งหนึ่งเพียงแค่เท่านั้นแค่กดคลิกเดียวเท่านั้นเขาก็เปลี่ยนเกมได้แล้วถูกไหมอืมแล้วก็อีกหนึ่งข้อเสนอนะครับก็คือ หนึ่งสองหนึ่งแปดเก้า นะครับอันนี้เป็นตัวอัปเกรด วี สามจุดห้าจุดศูนย์ เนาะคืออัปเกรด to Terrain นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นอ่านี่คือว่าเป็นปกติครับเพราะว่าการอัปเกรดที่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมคือคะแนนผ่านไปจะได้อยู่แล้วนะอันนี้ก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยคือยังไงก็ผ่านเนาะตัวนี้ แล้วก็นะครับยังมีในส่วนของตัวกระเป๋าอื่นๆอีกนะนี่คือรายชื่อกระเป๋านะครับบางส่วนนะครับที่ยังแบบไม่ได้มีการเผาเลยของตัว แอล เอฟ จี นะครับก็ถือว่านะครับอาจคดียังไม่จบนะอาจเลยยังไม่รีบอะไรแบบนี้เนาะก็ตอนนั้นนี้มีการเผาออกไปแล้วถูกไหมครับในส่วนหนึ่งอ่ะแต่ก็ถือว่านะครับถ้าเขาแบบสั่งให้เผาจริงๆนะครับอุปทานมันหายไปพรึบแน่นอนเราเคยให้ดูตัวเลขไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายทำไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันครับว่านะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันกับลูน่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีการเชื่อมโยงบางจุดนะครับก็คือทนายความเองครับก็ตอนนี้นะครับเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยมีการพิจารณาคดีของตัวโรมาสตรอมแล้วก็ได้ออกมานะมีการพักช่วงกลางวันก็เอามารายงานสถานการณ์ให้ ได้ดูกันครับว่าไอ้เคสตอนนี้มันมีลักษณะยังไงนะครับจะชนะหรือจะแพ้ยังไงเนาะโดยข้อสรุปนะครับของรัฐบาลก็ใช้ระยะเวลากว่าประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนาะก็เขาบอกเลยครับว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับคุณเดวิดแพนตันเนาะทนายความฝั่งจำเลยเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นทนายความของโดควอนด้วยนะได้เริ่มนะคำสรุปนะของฝ่ายจำเลยแล้วก็ถือว่าโอเคค่อนข้างที่จะไปดีคือเรื่องนี้เนี่ยที่ผมนำมาฝากกันไม่ได้ให้ดูเรื่องคดีของเขาเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาถูกไหมครับแต่ให้มาดูครับว่าโอเคเดวิดแมนอ่าเดวิดแพนตันคนนี้นะครับจะมีฝีมือขนาดไหนนะครับเออถ้าเกิดว่าเขาฝีมือดี และการที่เขาวางแผนเนี่ยเลื่อนคดีออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีอะไรก็ได้เนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ และในขณะที่นะฮะอเมริกากำลังจะมีข่าวดีกับตัว Bitcoin ตัวคริปโตเนาะแต่ว่านะครับในส่วนตัวแอลจีเรียนะฮะก็ได้ออกกฎหมายห้ามใช้สกุลเงินดิจิตอลนะครับอย่างครอบคลุมและก็ห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยนครอบครองหรือว่าขุด หรือว่าสินทรัพย์ทั้งหมดแบบแบบเสมือนทั้งหมดนะโดยแบบเด็ดขาดคือไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนอกจากนี้ยังห้ามการแลกเปลี่ยนคริปโตการใช้ทรัพย์สินเครือข่ายมือถือหรืออื่นๆในการชำระเงินทุกอย่างคือนั่นแหละครับคือไม่เอาเลยอะไรแบบนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะอ่ะทีนี้ครับ ในสิ่งที่คนไม่ต้องการนะครับ ก็ยังมีคนต้องการอยู่นะครับ ในส่วนของตัวสินค้าหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันลักษณะเดียวกันอย่างเช่น Bitcoin นะครับบางคนไม่ต้องการบางคนก็ต้องการเนาะเอลซัลวาดอร์นะครับแล้วก็โบลิเวียนะก็ได้มีการลงนามบูรณาการนะครับด้านคริปโตสกอสกุลดิจิตอลที่จะเอามาใช้ในระบบการเงินของโบลิเวียเนาะซึ่งก่อนนี้เราก็พูดถึงในส่วนของตัวปูตานอะไรพวกนี้ไปแล้วถูกไหมครับรวมถึงในส่วนตัวอเมริกาที่จะเอามาเป็นเมืองหลวงของคริปโตด้วย และล่าสุดเลยครับที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่ารัฐมนตรีนะกระทรวงการคลังนะครับ คุณเบนเซตนะครับเขาได้โพสต์นะครับชื่อนะครับวิดีโอนะครับหรือว่า ชื่อคริปโตนั่นแหละเขาบอกว่านะคริปโตนะครับ Welcome Home เนาะ หลายคนก็อาจที่จะมองแล้วครับว่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะครับที่คริปโตจะเฉิดฉายเนาะแต่แล้วก็ตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้มีการถ่ายภาพนะครับขณะนะครับรับรองนะครับรายงานสินทรัพย์ดิจิตอลของทำเนียบขาวเนาะเพื่อที่จะนำพานะครับยุคทองมาสู่ตลาดคริปโตอะไรแบบนี้นะอ่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้เราให้ดูไปแล้วนะว่าเขามีการออกมาพูดจริงครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเขาไม่ได้แบบระบุข้อออกไปนะว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็ยังไม่ได้เห็นเลยครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหยิบปากกาขึ้นมาแล้วก็เซ็นจัดตั้งนะครับให้มี Bitcoin เจ็ดกิก Reserve เนี่ยขึ้นมาแล้วก็มีการกว้านซื้ออย่างที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ตอนหาเสียงอันนั้นยังไม่ได้เห็นนะแต่ว่านี่คือเปรียบเสมือนการปูทางแล้วก็กฎหมายต่างๆก็เหมือนกับเป็นฐานแพร่หรือว่าเป็น ฐานรากอะไรแบบนี้เนาะที่จะนำพา Bitcoin หรือว่าคริปโตเนี่ยเข้าสู่เมืองหลวงที่อเมริกาเป็นเมืองหลวงนั่นเองครับ แต่ก็ถือว่านะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็เหมือนกับว่าจะดีนะอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็คือว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขากล่าวว่านะเขาได้ยินมาว่านะครับประธานเฟดเนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน แต่นะครับก็เหมือนกับว่าประธานเฟดออกมาเนี่ยโบ๊ะบ้านะครับก็คือเหมือนกับว่าตบไปเลยนะครับว่าประธานเฟดเนี่ยเจอโรมพาวเวลเนี่ยกล่าวว่านะเรายังไม่ได้ตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับนะครับเดือนกันยายนก็เหมือนกับว่าแหมนะครับเหมือนกับวืดไปเลยนะโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกับวืดเลยอะไรแบบนี้แล้วก็นะครับที่ผ่านมาเราคงจะได้ทราบข่าวกันแล้วนะว่าธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยได้มีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่ทรัมป์ออกมากล่าวก่อนหน้านี้ว่าเฟดมีการลดดอกเบี้ยเนาะจากจากที่เขาไปเจอกันเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าแหมนะครับไม่ใช่นะครับก็เหมือนกับโจ๊กเลยนะหลายคนก็รอลุ้นครับว่าเฟดจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนที่ทรัมป์มาคาดการณ์ไว้หรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่นะครับทีนี้ครับในส่วนของตัวพาวเวลเองเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เรานะเห็นตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของเงินเฟ้อด้านภาษีศุลกากรอ่าภาษีศุลกากรก็คือทรัมป์นั่นเองแล้วพอเป็นแบบนั้นครับทรัมป์ก็ออกมาซัดอีกครับว่าเจอโรมพาวเวลเนี่ยโง่เกินไปนะครับแล้วก็มีแนวคิดด้านการเมืองมากเกินไปนะเกินกว่าที่จะดำรงตำแหน่งนะครับในส่วนตัวประธานธนาคารกลางของสหรัฐนะแม่โอ้โหก็เหมือนกับว่าอีกคนนึงเหมือนกับแบบแหมจะพูดอวยขอให้ลดให้ฉันหน่อยเถอะนะไอ้ฝั่งนี้ก็บอกไม่อะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็ถือว่าวืดไปวืดมาวืดไปวืดมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเขาจะสามารถปลดนะครับโจโรมเจอโรมพาวเวลได้สักทีนะเขาบอกว่าจะปลดจะปลดแต่ก็ไม่มีอำนาจมากพอเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับไม่ปลดยังไงขอแค่ลดดอกเบี้ยก็น่าจะดีอะเนาะทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็คือว่า ในวันที่ สามสิบ นะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับจาก BlackRock เนี่ย สามสิบสี่จุดสี่ ล้านนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ BitWise นะครับ สิบสอง ล้านนะครับไม่มีใครขายออกไปเลยนะโดยรวมแล้วนะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับไปต่อกันที่ Ethereum นะครับแม้ออกเซียวๆหน่อยนะครับโอ้โหเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วคืออยากให้เขาทำลายสถิติเนาะที่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาตลอดทั้งเดือนนะครับโดย BlackRock ซื้อเข้ามาที่ ยี่สิบ ล้านนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวนะครับ Fidelity นะครับมีการขายไปที่ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านนะครับแต่ก็ยังดีนะครับมีในส่วนของตัว Grayscale นะครับซื้อเข้ามาที่ เจ็ดจุดแปด ล้านเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาสุทธิที่ ห้าจุดแปด ล้านโอ้โหเกือบแล้วนะคือคืออยากให้เขาทำลายสถิติแบบไหลเข้ามาต่อเนื่องแบบจนจบสิ้นเดือนแบบนี้เนาะก็ยังดีนะครับที่มี Grayscale ซัดเข้ามาเลยทำให้ยังมีบวกอยู่ถือว่านะครับมีเป็นแนวโน้มในทางที่ดีเนาะสำหรับเจ้าตัว Ethereum นะครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ